วันนี้ผมจะมาทำคลิป ฝึกความอดทนจะเอาอะไรเนี่ยคลุมหัวทีละคนนั้นแล้วจับเวลา แล้วระเบิดตดอ่ะให้มันระเบิดอยู่ในถุง
เฮ้ย
โอ้ยกลิ่น เขียวปีเลย
ใช่เหรอ
เออ
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และหากมีวาจาหรือการกระทำที่ไม่สุภาพ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคน มาเล่นอะไรของมันวะ วันนี้พบกับผมช่อง SF Channel เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป ฝึกความอดทน ไม่ได้ว่าฝึกหลักท้าทายดีกว่า ผมมีระเบิดตด เนี่ย ทั้งหมด5อัน ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตกใจเลย
โอ้ย
ตกใจจริง เนี่ยมีระเบิดตดทั้งหมด5อันใช่ปะ คือผมอะเอาไม่เล่นพอแล้วพอแล้ว จะเอาอะไรเนี่ยคลุมหัวทีละคนนั้นแล้วจับเวลา แล้วระเบิดตดอะให้มันระเบิดอยู่ในถุง แล้วมาดูว่าใครทนได้นานที่สุด คนนั้นก็ชนะไป แต่ใครทนได้น้อยที่สุดเดี๋ยวเรามาดูในคลิปกันเลยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์พวกผมด้วยโอเค
กูรู้เลยคนแรกอะโชคดี
ใครแม่งแกล้งกูเดี๋ยวแม่งเจอโอเค5อันไอ้สัตว์ตกใจเลย
โอ้ย
1 hour later.
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มคนแรกกันเลย แล้วจะใช้โทรศัพท์จับเวลาว่าใครทำได้นานที่สุดคนนั้นก็ชนะไปเลยนะครับทุกคน
โอนนายออกไหม
เราจะเอาถุงเนี้ยคลุมหัว แต่ถุงล้างอะไรไม่ต้องห่วงที่มันเหยียบเมื่อกี้ถือก่อน
กลับด้านแล้ว
ยุ่ง
โอเคไอ้ใครจะคนแรกมาโอนนางออกเลยมา เม็ดแล้ว
5 ถุง5 คนพอดี
กูด้วยไป
มึงด้วย
เออ
หนึ่งสองปึ๊บ
น่ะ
อ่ะ
กูดูคนแรกเลย
ไม่ใช่คนแรก
ต้องใส่ทีละถุงใช่ปะ
คนแรกนะโอคนที่สองกัน
อ่ะ สอง
คนสอง
เฮ้ยคนสองมาอีกทีนึง
อัพอัพอัพ
คนสาม
ปังฉุบ ปังฉุบ
โอ้ยไอ้ปืนคนสุดท้าย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป
ทีละถุงอ่ะ
เตรียมความพร้อมกันไป
ถือดิ
น้ำตา
A few moments later.
โอเคทุกคน มันโดนคนแรกนี่ไงแกล้งกูตกใจไอ้สัตว์ตกใจ
โอ้ย
เอาเลย
ไม่เกี่ยวหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคมเดี๋ยวขอบีบให้มันแตกกัน ที่จะแตกยากเลย
ตีนนี่ตีน
ไม่
ไม่เสือกอะนะ
ต้องเสือก เฮ้ยมันแตกยากกว่า มันมีเม็ดอะไรไม่รู้ข้างในมันต้องบีบให้แตกแล้วมันจะฟูอ่ะ
นี่ข้าวโพด
อันนั้นไม่ใช่แล้ว อุ้ย
ไอ้ซิลิโคน
เปลี่ยนซองกัน ทำไมซองนี้มันบีบไม่แตก
โดยซิลิคอน
กูมีเป็นชุดอะระเบิดอะ
ใส่กับเสื้อผ้าเลยไง
หืม
ไม่ก็ไว้นี่ในถุงดิ
เฮ้ยมันไม่แตกวันนี้มึงลองบีบดิ
ตบดิลองตบกับมือดิ
ไม่เดี๋ยวมันระเบิดเสียดิ หืมปกติบีบเบาๆมันก็แตกแล้วนะเว้ย กูต้องลองจนกว่าจะได้อะ อ่ะเนี่ยได้นี่คุมเลย
ตบเลย
ดูดิคุมดิ
เร็ว
เฮ้ย
โอ้ยกิน ไม่เห็นหน้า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 ดิ
ไหวปะ ไหวปะลิฟ ไหวปะ มันทนไหวได้ไงวะ
หืมกินออกมาข้างนอกเลยอ่ะ
เหม็นหึ่งอ่ะ
กระจอกพวกมึงอ่ะ
ไอ้ที่นี่ไหวว่ะ โอ้ยกินยังรออยู่เลยตอนเนี้ย
เออ
แต่พักไอ้เหี้ยหลับคาถุง หายใจเหนื่อยๆแล้ว
เหนื่อยดิเหม็นเลย
ไหวแล้วไหวแล้ว
มันก็หายใจ
เฮ้ยลืมจับเวลา
ดูทรง
เอ้า
ไม่เป็นไรตอนนี้กี่นาทีแล้วที่ถ่ายมา
เออ 1 นาที 49
ก็ตีว่า1 นาที 49เพราะมันตั้งแต่เริ่ม นับที่ถ่ายไปเลย
พอ
เท่าไหร่ดูก่อน ทุกคนคนแรกก็ผ่านไปแล้วเป็นเวลาทั้งหมด2 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกมันก่อนว่ามันเป็นเหลืออะไรยังไง
ไม่ แล้วคนต่อไปไม่จับเวลา
คนจะไปนางไม่จับดิ
หาโทรศัพท์ไม่จับดิ
จับตั้งแต่ถ่ายอ่ะ
คนต่อไปหนูไม่ใช่แล้ว
มึงอ่ะ
ไอรี
ไม่คนต่อไปลิ้น
ไอรีน หนูลอง
ความรู้สึกเป็นไง
ฮะเหม็นดิถามอะไร ถามได้
หนูบอกเลยหนูกั้นได้วิเดียวออกแล้ว
เอ้ยแต่อยู่ข้างนอกกลิ่นมันยังลอยออกมานะ
อืม
อย่าให้ระเบิดใส่
ตายแต่เรา
ลองอยู่ในถุงดิ
กลิ่นยังโชยอยู่เลยกูต้องเอาลมออกก่อน
ไม่แบบลองครอบไปดิ
ลมออกก่อน
นี่ก็เลย
ถ้าระเบิดตดแล้วเราตดเพิ่มลงไปดิ
นี่บอกนะกลิ่นโคตรขมคอ
เอาใหม่ดิ
คอจริง มา ต่อไปคนที่สอง
มาคนที่สองไอ้ลีเนี่ยต้องเข้าทั้งตัวเลยเพราะตัวมันเล็ก
เออเข้าไปเลย
โอ้หนูกลัวอีกแล้วเหรอ
เพราะมันมีรูอยู่ไงแบบให้มันระบายหน่อยสงสารมัน
โอ้ยกินหึงเลย
เข้าไป
อันนี้ถุงเมื่อกี้ใช่
คนนี้คนรีบลบ
เออ
โอ้ยมันเหม็นนะดิ
ไม่ใช่หรือเปล่าดูดิ
เข้าไปเลยนะครับทุกคน
ใช่
นั่ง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 กับพื้น
นั่ง
โอ้
แล้วก็
ดินั่ง
ยเหม็นกินออกเลยอะ
<laughs> พื้นแล้วก็นั่งดิ
<laughs>
นั่งอ่ะมันหวย
แล้วยืนอย่างนี้แหละ
ไม่เอาไม่ มือออกเลย
พอให้มันนั่งแล้วเข้าไปเลย
มันเหม็นไม่ใช่เลยหรอก
ถ้าไม่ไหวก็แล้ว
ไม่ได้บังคับให้จนกินมันหมดนี่
ถ้ามึงอ่อน อะไรนะถ้ากระจอกอะไรนะมันเป็นอะไรที่มันพูดชอบพูดกัน
ข้าจอกลับบ้านไปไป
กระจอกก็ยอมแพ้ไปเลยปะ
อ๋อ
เอาด้านหลังนะ
เออว่ะเขาพูดว่าอะไรวะ
โอเค
แต่ก่อนไม่ได้เหรออย่าเพิ่งดิ
เฮ้ยอ่อนแอก็แพ้ไปดิ
ใช่
ไม่เล่นเลย
เอาเฮ้ยเร็วๆ
ให้มันแตกก่อนไม่ได้เหรอ
มันจะแตกได้ไงคนอื่นเขาเล่นยังไงมึงดูดิ
เออ
ด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ย ยัดเข้าไปดิยัดเข้าไป
ใส่ไปดิ
โอ้
โอ้ยเห็นไหมตกใจ ดูหน้ามันนะมันกลั้นหายใจเว้ย
ไม่คืออาจจะไม่เห็นหน้าเพราะว่าถุงมันไอ้นี่มันไม่
มันกลั้นหายใจ
ได้เป็นถุงใสไง
เนี่ยดูดิมันกลั้นหายใจใหญ่เลย
โอ้ย
เหม็นไหมลิน
ดูหน้าดิ
<laughs> กินลืมเลยอ่ะ
ไหวปะ
กินอย่างตอสอ่ะตอสตี
ไอ้ยาเดี๋ยวก่อน
ไม่ เอาเท่าที่ไหวอ่ะ เอาเท่าที่ไหว
กินอย่างตอสอ่ะลิปตอสตี
อุ้ยจริงอ่ะ
ไหวเปล่า เฮ้ยกี่นาทีแล้วลังตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ย
ไหว
45 46
45 วิใช่ปะ
ตรงนี้มันมีรูโคตรเหม็นอ่ะ
ยังไม่ถึง 1 นาทีนะครับทุกคน ตอนนี้ยัง
1 นาที 37
ขอไอ้ปื้อต้องคุมทั้งตัวเพราะตัวมันเล็ก
เฮ้ยไม่เกิน2 นาทีแล้วเว้ยจะแซงสถิติลิฟต์ได้ไว้ลิฟต์2นาที
กินหมดแล้วเปล่า
เดี๋ยว3 นาทีโชว์ก็ได้
เอาดิมันบอกเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
โอ้ย
จับ
ก็กินหมดไอ้เหี้ย
ยังมี
กินไหม ไม่หมดหรอกกินแม่งฟุ้งขนาดไอ้ลิฟต์เมื่อกี้2นาทีแม่งยังฟุ้งอยู่เลยข้างในอ่ะ
อืม
กี่นาทีแล้ว
2 นาที 14 วิละ
2นาทีแล้ว2นาทีแล้วยอมยัง
ยัง
2 นาทีครึ่งแล้ว
ยอมยัง
โอ้ดูดิมาถ่ายดูดิก้อนเลยเป็นก้อนเลยดิ ไอ้ถุงอ่ะ
บางนิด2 นาทีเท่าไหร่
2 นาทีเป๊ะ อันนั้นมานี่ดิ
สวัสดีนะคะวัยรุ่น หนูเลยบางนิดยัง
เลยแล้ว
หนูกี่วิละ
กินหมดแล้วมั้งรีบลองเอาหัวไปดมดิ
หนูกี่นาทีละ
มึงก็ดมดิ
มันก็ดมดิ
หนูกี่นาทีแล้ว
50แล้ว
2 นาที 50
เออ
พอ
ทุกคนเมื่อกี้น้องผมมันก็ทำไปได้ทั้งหมด2นาทีกับ50วินะครับเยอะกว่าคนแรกประมาณ50วิ แล้วต่อไปจะเป็นคิว
ดูพี่ผมดูพี่ผมคนใหญ่คนโตก็โดนสองห่อ
กูนี่แหละ <coughs> สองห่อเลยอ่ะ
เออ
สองห่อ
กูไม่โดน <laughs> สองห่อ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน
แล้วก็ดูแกเขาจะปิดไว้ก่อนแล้วเขาจะขี้โกง
กูไม่เคยขี้โกงไอ้สัส
อยากโยนลงน้ำอ่ะ
กูไม่เคยขี้โกงไม่เคยเลย
เกาะทำไมอ่ะอยากโดนลงน้ำเนี่ยเหรอ
เอายัง
คลองอย่าคลอง
ครอบกูดิกูอยากโดน
จัดไป
เดี๋ยวว่า
ไม่ได้เอาหนักๆครับพี่น้อง
อ่ะคนใหญ่คนโตโดนหนัก
เอาแม่
ตีดิแล้วก็ยัดเข้าไปเลย
เราเหยียบให้ นี่มาเหยียบตรงนี้ได้ยังเหยียบทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาให้โดนแค่กางเกงนะไอ้สัตว์
เราข้างหลังนะ
ตรงเนี้ย
ไอ้ลินเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆพองแล้ว
เร็วมึงยัดมาดิไอ้ลินมันไม่ยัดดูดิ
เอา
โคตรเสียดายอ่ะยัดมาดิ
เสื้อเขาไม่รู้อะ ไม่ต้องไปนะ เปิดเสื้อ
ระเบิดไปยัง
ยัง
ยัง
กูยืดหัวไม่ได้ว่ะ
ยังไม่ระเบิด มันพองอยู่ เฮ้ยทำไมระเบิดช้าจังวะ
มันไม่ขยับ
แต่เวลายังอ่ะ
จับแล้ว เฮ้ยแต่มันยัง
กูอยากโดนว่ะกูเขย่าเองเนี่ย
แต่มันยังไม่ระเบิดอ่ะ
ไม่ใช่
อุ้ย
คามือ เสียงไม่คนละดัง อืม
2 นาที 20 วิ
ยังมีการจับกระโปรงตัวเองเนี่ย สะบัดผมให้ลมมันเข้า 2 นาที 20 วิแล้วเท่าไหร่แล้ว
2 นาที 38 วิ
ถ้า3 นาทีอ่ะหนูลองอันดับสอง
คนนี้ไม่เอาเรื่องว่ะ
พอยัง เยอะค่ะ
เอามองอาร์ตเอามองอาร์ต
ดีไม่มีแว่น บอกไหม
เหม็นว่าเหม็นก็ระเบิดตัวแล้วกินปากมาแล้ว
ข้าวโพด
บาลีไม่ใช่
3 นาทีแล้ว
เท่าไหร่นะ
3 นาที 10 วิ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
กูได้อีกเยอะ
เออเพราะกินหมดแล้ว
ยังไม่หมดความเหม็นอยู่ตอนเนี้ย
พอเลยพอพอพอ
กลิ่นแม่ง
มันไม่ได้แบบว่าปุ๊บแล้วหายเลยเว้ยมันคุ้อยู่เลยนะ
กลิ่น กลิ่นแม่งอยู่นานนะ
เราไปปาในห้องมึงต่อดิเรื่องไม่ได้นอนอ่ะ
4 นาที 12 วิแล้วถูกอะ
เลยเร็ว
เท่าไหร่แล้ว
3 นาที 36 วิ
โอเคเอาให้ชนะก็พอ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 
พอ
พอ
โอ้ยตัวเขียวปี
ไม่ไหวว่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยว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 หันหลังดิเขียวปีเลย เออ
ไม่เขียวมึง
ดูดิ
เสื้อกูเสื้อขาว
เนี่ยเปียกอะเหม็น
เสื้อเปิดเหรอ
เสื้อไม่เปิด
เสื้อเปิดว่าไม่เปิดเดี๋ยวเปิดฟ้ากางเกงไม่
ไม่แต่ตูดเขียวปีน่ะ
เขียวอะไรวะ
เขียวไอ้นี่ไงไอ้น้ำในถุงตดอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้10ห่อโอเค
ต่อไป
มาคนต่อไปเลยเมื่อกี้ได้กี่นาทีนะ
เฮ้ยมึงไม่ใช่เหรอ
ก็3 นาทีกว่า
เมื่อกี้ผมก็ทำเวลาได้ทั้งหมด3นาที30วิ3นาที36วิ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยว่ามันจะทนได้สักแค่ไหน
มึงอ่ะไอ้ปื๊ด
โอเค
มึงอ่ะ
หามึงอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเหยียบระเบิดตัว
ไอ้นี่ตัวแน่นถอดกระเป๋า
แม่งยังอยู่เลย
เอากระเป๋าออกดิ
เสื้อกูเสื้อขาวด้วย
ถอดเสื้อ
มันก็ดึงเสื้อขึ้นแบบกูอะประมาณนี้
ให้เห็นพุงอ่ะใหญ่ๆโต
เสื้อมันก็บอกว่าเสื้อขาวมันก็จะทำสีอะไรอะไอ้ห่าน
โอ้โหใส่ไม่ได้เฮีย
ไอ้ร้านก็คุมแค่เนี้ย
เออตรงนี้แหละ
คุมแค่ไหล่อะมันแน่นอยู่แล้วเดี๋ยวกูขอเตรียมระเบิดก่อน
กูก็ระเบิดคอกูแน่เลยโอ้ยสัตว์
เฮ้ยจับมันอยู่เฉยๆดิ
มันจะขี้โกง
กูไม่เคยขี้โกงกูไม่เคยขี้โกงกูไม่เคยขี้โกง
หูเสื้อด้วยต่อพ่อไอ้สัตว์กูดึงแล้ว
ห่อเดียวห่อมันหนีไม่แตก
ห่อเดียว
มันยังไม่จับจะเขย่า
เออห่อเดียว
เหม็นลืม
เนี่ยเนาะ
เหม็นดิกลิ่นมันยังอยู่อ่ะ
แก้มันดิสัตว์
เดี๋ยวกูแก้มึงนะดีเนอะ
มึงก็จับ
กูแสบหลังไอ้เหี้ยหูวิ่งเลย
นี่เลยเหรอ
หืมกิน
กินแรงใช้ได้
ต่อไปก็มึงไล่ปืนเดี๋ยวมึงก็รู้
ไม่ใช่พูดนี้
เฮ้ย ฮ่าฮ่า
โอ้ย
จับมันไว้อย่างนี้ให้มันเขย่ากูจะดู
มันเสื้อเขียวเลย
เฮ้ยกูดูต้องละ โอ้โห
จะได้ฟรีเลย
ที่มึงไม่โดนอ่ะ
เออไม่โดนอยู่ดี
คนได้เล่นอ่ะ คนได้เล่น
เท่าไหร่ไอ้รามอ่ะ
1 นาที กว่า
เป็นไรบาลีเอ้ย
เรายังไม่ได้เปิดเลย
เขาอยากไปแล้วเมื่อกี้
ยังไม่เขย่าเลย เมื่อกี้ไม่ได้เท่าไหร่นะ
1 นาทีกว่า
น้อยสุดฮะ
โอ้ก็ดูทำดิ
ยังไม่ระเบิด โอเค
ถามไม่ควายชอบเดี๋ยวกูแกล้งมึงมั่งเดี๋ยวมึงก็ร้องอีก
ที่เมื่อกี้กู
คนยัดเข้าไปเนี่ย
ไม่ได้จะ
เผลอไปกัดถุงตดอ่ะบีบไม่ออกกูกัดไอ้ที่แล้วแบบมันแตกอ่ะเหม็นหึ่งเลย
ติดปากใช่
ไม่ได้ติดปากมันเหม็นที่นั่นแล้วเป็นแบบน้ำๆอ่ะเหม็นเลย
นะ
ไม่เขียว
หันหลังดิ
มึงมานี่มึงมานี่
หันหลังมาดูดิเดี๋ยวดูให้
ไปมิดไป
มึงมามอบดิมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่
เยอะเยอะ
แต่มันไม่ถึงกับแตกหรอก แต่กูล้างกันไว้ก่อน ไอ้แค่นี้ไอ้มิดมันตัวเล็กไงคุมได้ทั้งตัว
เออ
นั่งเลย
นั่งเลย แล้วไอ้กดกับพื้นไว้อย่าให้มันขยับเฮ้ยผมกด
ขอยืนดิขอยืน
ขอยืน
ขอยืน
ไม่ยืน
ไม่ยืนเลยมันก็ออก
เออ
นั่งไม่ดีปื๊ด
เดี๋ยวดิปื้นนั่ง
เออนั่งไว้
ไม่ได้อะได้
นั่งงั้นแหละ ได้ไปไหนถึงเนี่ย
น้ำอะไรวะ
จะสำเร็จ
มันจะพองปะ
น้ำอะไรวะน้ำประปา อย่าบอกนะว่าถุงเดียวใครจะไปแกล้งมึง
หมดแล้วไม่มีแล้ว
เออ ของถุงใช้หมด
บอกนะว่าไม่ได้
มันงานก็เหยียบด้วยนะ
ไม่เหยียบ
ข้างหน้าข้างหลังเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้จริงเหรอ ยังไม่พองเลย
ตีน
มันไม่พองกันเดี๋ยวมันบีบไม่ออกกัน
ร้อนนะ
ใส่ใกล้ๆหน่อย
พอกันได้ไหมมันร้อน
ต้องอดทนดิ
เฮ้ยพองแล้วพองแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
อะไรวะยังไม่ทันแตกเลย
เนี่ยกดแบบนี้มันเจ็บ
นี่ไปหาใกล้ๆดิ ไหวเปล่า ไม่ไหวบอกนะ
เหม็น
เหม็นดิ
ตีนมันออกกับพี่
ไม่เป็นไรนิดหน่อยสงสารมัน
ตัวมันยิ่งเล็กอยู่ แล้วถุงครอบมันได้ทั้งตัวเลย
ร้อน
ครอบเสร็จแล้วก็ผูกกับโยนลงคลองไปเลย
ขยะ
มึงอะขยะ เล่นกระโปรง
เหม็นนะมิด
แล้วยิงหัวกันนี่จะเป็น
ร้อนจัด
2 นาทีแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่ถุงมันก็ไม่ได้แบบ ใหญ่มากแต่ยี่นี้แบบชิ้นส่วน
ก็ตัวมันเล็ก
กี่นาทีละ2 นาที
เออ อาจจะดูผิดด้วยนะว่าอาจจะบอกไม่ถูกนะว่ากี่นาทีเพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์
ไม่ได้เป๊ะมากนะลืมเอาโทรศัพท์จับตั้งแต่คนแรก
เออ ลืมมาโทรศัพท์มาจับเวลา
เท่าไหร่แล้วบัง
ตั้งแต่คนแรกอะ
เท่าไหร่ละ
1 2 นาทีกว่า
อ๋อร้อน
2 นาทีครึ่งอะ
ตอนที่ครึ่งก็ประมาณสักดูดิประมาณ20เท่าไหร่ไม่รู้
เหม็นอยู่ โอเคนะทุกคน พวกผมก็ทำกันเสร็จหมดทุกคนแล้ว คนแรกก็ได้ประมาณ 2 นาที
เฮ้ยบังมันยังไม่แตกเลย
ประมาณนะประมาณไม่ได้เป๊ะมาก
ประมาณโดยประมาณอะประมาณ2 นาทีเป๊ะ คนที่สอง2 นาที50คนที่สาม3 นาที 36 วิ คนที่สี่1 นาทีกว่าๆมันโดนแกล้งด้วยไง แล้วก็คนที่ห้าคนสุดท้ายก็คือเท่าไหร่เมื่อกี้
2 นาที
2 นาทีเท่าไหร่ 2 นาที
30 กว่าวิ
30 กว่าวิ
ไม่หรอกไม่ได้โทรศัพท์มาจับไว้แหละมันก็เลยไม่เป๊ะ
ก็ ใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้แนวๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และติดตามพวกผมด้วยนะครับทุกคน
บางอันนี้แตกยังไปลงคลอง
แตกแล้วเมื่อกี้ก็กัด
ไปลงคลอง
ก็วันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคนคลิปนี้
ไปลงคลอง
โอเคขอบคุณครับ
ไปลงคลอง